คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิกเลย หมายเหตุราคาบางช่วงมีการปรับขึ้นลงตามทุนในช่วงเวลานั้นๆลูกค้าสามารถทำการสอบถามราคาก่อนทำการเติมเงินได้ทางเพจจะพยายามทำราคาให้ดีสุด กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Tower of Fantasy ครับวันนี้เราจะมาตอบคำถามหนึ่งคำถามที่มีการถามกันมาเยอะมากครับว่าพี่ครับผมควรจะ เปิดกาชาให้หมดเลยหรือควรจะทำการดองเพชรเก็บไว้นะครับคำถามนี้เป็นคำถามที่คาใจผู้เล่นมากมายเลยนะเพราะว่าหลายๆคนก็คือเฮ้ยเราควรจะเก็บเพชรไว้รอเปิดตู้หน้าที่มันโหดกว่านี้ดีไหมหรือว่าตอนนี้เปิดไปหมดเลยครับผมเพื่อปั้นตัวละครเก่งๆนะแน่นอนครับผมนะมันเป็นคำถามที่ เกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรอ่ะหลายๆคนก็เลยกังวลกันนะดังนั้นวันนี้เราจะมาตอบคำถามง่ายๆครับอย่างแรกครับผมนะเอาสำหรับคนที่ตัดสินใจในเรื่องของการดองก่อนนะครับนะว่าถ้าเกิดคุณดองเพชรเนี่ยสิ่งที่ตามมาจะเป็นไงบ้างครับการดองเพชรครับผมนะถ้าเกิดเริ่มต้นปุ๊บเริ่มต้นเกมปุ๊บและดองเลยนะครับผมนะอาวุธที่คุณจะใช้ครับผมอย่างแรกเลยที่ส่งผลนะก็คืออาวุธที่จะใช้ก็คือเป็นอาวุธ C0 นะครับผม C0 ก็คือพวกไม่มีการปลดดาวเลยนะครับนะพอไม่มีการปลดดาวเลยเกิดอะไรขึ้นครับสิ่งที่คุณจะได้มาก็คือรูปแบบ pattern ของอาวุธนั้นเท่านั้นนะก็คืออาจจะได้เรื่องของประเภทการ combo ลักษณะ action เพื่อออก skill ต่างๆเฉยๆ ออกพวก pattern ในการต่อ combo การโจมตีเฉยๆนะคุณจะไม่ได้ในเรื่องของเอฟเฟกต์หรือความสามารถต่างๆเลยแน่นอนครับผมว่ามันมีอาวุธบางอาวุธนะครับผมนะเก่งตั้งแต่ C0 เลยอย่างเช่นปืนคู่นะครับผมปืนคู่ ดาบใหญ่นะดาบใหญ่อย่างนี้นะครับนะหรือจะเป็นในส่วนของเคียวพวกนี้ครับผมต้องยอมรับว่าเริ่มต้นตั้งแต่ C0 ก็เก่งแล้ว แต่แน่นอนครับผมนะเมื่อเราทำการปลดอาวุธนะครับผมหรือปลดดาวมากขึ้นปลด C พวกนี้มากขึ้นเนี่ยคุณจะได้ความสามารถของอาวุธเก่งๆตามมาอย่างเช่นตัวของโคโค่นะครับผมนะนี่ครับผมนาวไงเงานี่ก็คือเมื่อปลด C1 เนี่ยเมื่อทำการ หลบหลีกโจมตีจะทำการรักษาผู้ติดตามครับผมที่มี HP ต่ำที่สุดแน่นอนครับผมว่ามันช่วยในเรื่องของปาร์ตี้ได้ดีมากๆเลยพวกนี้นะครับหรือจะเป็นในส่วนของชิโร่ครับชิโร่ก็จะเป็นกงจักรนะครับผมกงจักรก็คือเมื่อปลด C0 ก็คือสร้างความเสียหายเพิ่มเติมแก่เป้าหมายในระยะ นะครับผมในวงระยะวงกลมพิฆาตอีก 30% ก็เอาง่ายๆคือเป็นการ buff นะครับหรือจะเป็นในส่วนของธนูลมนะครับผมนะของซึบาสะครับเมื่อทำการหลบหลีกการโจมตีนะครับผมนะเมื่อหลบหลีกและทำการโจมตีขึ้นมาจะได้รับค่า Attack Damage ครับผมเพิ่มขึ้นนะเป็นเวลา 15 วินาทีครับผมนะพร้อมกัน15ไอ้สามพร้อมกัน 3 ครั้งนะครับก็เป็นเอาง่ายๆคือเมื่อปลด C1 เนี่ยคุณก็จะได้ skill ต่างๆของอาวุธนะครับผมเรียกว่าจากอาวุธที่รู้สึกว่าคุณใช้แล้วไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มันจะดูเก่งขึ้นทันทีนะดังนั้นเนี่ยเราต้องดูอาวุธด้วยว่าเฮ้ยอาวุธของเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราต้องการ C ไหนถ้าเกิดเราพวกเราต้องไอ้นี่สมมติถ้าเกิดผมเลือกต้องการผมเลือกต้องการดาบใหญ่พอดาบใหญ่ขึ้นมาปุ๊บพอปลดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็ดูว่าดาบใหญ่ทำอะไรได้นะครับผมทำลายเกาะ 15% ฟื้นฟู HP ของHP หลังจากทำลายโล่เป้าหมายได้พูดง่ายคือตัวของไอตัวของดาบใหญ่เนี่ยก็คือเมื่อตีเกาะแตกจะได้ HP เพิ่มก็ถือว่ายิ่งตีเกาะแตกเท่าไหร่ก็ยิ่งคุ้มยิ่งถึกขึ้นมากกว่าเดิมใช่ไหมจากปกติแล้วเรียกว่าเก่งอยู่แล้วใช่ไหมพอเกาะแตกปุ๊บมาปุ๊บยิ่งเก่งเข้าไปใหญ่นะครับนะ แต่ถ้าเกิดเราดองขึ้นมานะครับนะเราดองไม่มีการเปิดกาชาขึ้นมาคุณก็จะได้แค่รูปแบบ combo ของการโจมตีประเภทนั้นไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ถ้าเกิดตู้ในอนาคตนะครับผมนะถามว่าการดองเอ้างี้แปลว่าการดองไม่ดีเหรอครับไม่ใช่ครับผมนะแต่บอกว่าเราต้องรู้ข้อมูลตัวละครตู้ถัดไปที่จะเข้ามานะครับว่ามีตู้ไหนครับผมนะที่เราต้องการเป็นพิเศษไหม ถ้าเกิดเราไม่มีนะครับผมนะถ้าเกิดเราไม่มีตู้ไหนที่ต้องการเป็นพิเศษเนี่ยก็แนะนำว่าเปิดกาชาไปก่อนนะครับผมนะถ้าเปิดถึงระดับไหนล่ะก็ควรเปิดถึงระดับที่เราสามารถปลดอาวุธครับผมถึงระดับที่เราพอใจได้ถึงระดับหนึ่งนะบางคนเป้าหมายครับผมนะก็คือเฮ้ยอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดเราจะเปิดกาชานะครับผมนะเราจะต้องการดองนะครับผมนะเราต้องการดองขึ้นมาปุ๊บเราต้องทำอาวุธของเราให้มีการใช้งานได้ถึงระดับหนึ่งการใช้งานระดับหนึ่งนี่คืออะไรครับผมนะก็คือต้องมีการปลด C นะครับผมนะอย่างน้อยอย่างปืนเนี่ยครับผมนะปืนอ่ะจริงอยู่ว่า C0 ก็เก่งแล้วไม่ต้องปลดดาวก็ถือว่าเล่นได้แล้วแต่ถ้าเกิดปลดถึง C3 เมื่อไหร่นะครับผมนะปลดถึง C3 เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเพิ่มอัตรา critical นะครับนะ 40% นะก็ถือว่างานนี้ก็คือจะตีติดคีง่ายขึ้นบอกได้เลยว่าปืนถ้าปลดปืน C3 ได้คุณจะได้รับความสนุกครับผมแตกต่างกับปัจจุบันนี้อย่างชัดเจนเลยนะครับนะอาวุธบางอาวุธครับผมนะแค่ปลด C1 ก็ถือว่ารู้สึกถึงความเก่งกาจแล้วไง ทีนี้ก็หลักๆนะครับการกดกาชาการปลดอาวุธครับผมจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและขาดไม่ได้นะครับนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะดองนะครับผมนะก็สามารถดองได้แต่ก็ควรจะต้องมีการทำอาวุธครับผมให้เก่งในระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดประมาณว่าพี่ครับผมแต่ผมอยากจะดองจริงๆไม่ยากครับผมเราก็มีเส้นทางเลือกครับให้สำหรับท่านที่ประมาณว่าอยากจะดองอาวุธจริงๆก็คงต้องหนีไปใช้อาวุธระดับ SR ก่อนนะครับนะเพราะว่าอาวุธ SR เนี่ยพลังโจมตีช่วงต้นนะครับผมนะเอาพาพวกเราแบกได้เยอะมากนะดังนั้นเนี่ยประมาณว่าพี่ครับผมจะใช้อาวุธแบบSR ต่อไปเลยได้ไหมครับผมช่วงนี้ก็บอกได้เลยว่าถ้าเกิดคุณยังไม่ปลดอาวุธขึ้นมาบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างจะเป็นภาระต่อปาร์ตี้แต่ถ้าเกิดคุณใช้อาวุธระดับ SR นะครับผมนะปลดดาวเต็มก็บอกได้เลยว่ามันดีกว่าอาวุธ C0 ชัดเจนแน่นอนนะครับนะมันดีกว่าอาวุธ C0 แน่นอนแต่ก็ ก็ต้องมีการใช้ตังค์นิดนึงนะแต่ก็มีการเรียกว่าดอง stamina ดองของเผื่ออนาคตกันละกันอันนี้ก็คือในส่วนของทางเลือกของคนที่ดองนะครับถ้าเกิดคนทางเลือกของคนที่ดองและก็ประมาณว่า จะรอเก็บเพชรครับผมนะผมก็แนะนำว่าหนีไปใช้ระดับ SR ดีกว่าน่าจะช่วยปาร์ตี้แล้วก็ผ่านของได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าค่าพลังโจมตีก็สูงนะนี่ก็เลเวล60นะครับผมพลังโจมตี207นะของผมนี่เลเวล70เหมือนกันนะครับผมนะก็ยังไม่ปลดเลยก็ได้แค่พลังโจมตีแต่ ability หลายๆอย่างไม่ได้ติดมาเลยนะอันนี้คือบอกได้เลยว่าถ้าเปิดปลดเต็มขึ้นมาเนี่ย ability หลายอย่างอยู่ครบนะครับทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะเลย ก็ประมาณนี้นะครับน่าจะเป็นหนึ่งในคำถามนะครับหนึ่งในคำตอบครับผมนะที่ช่วยให้ท่านได้นะครับสรุปอีกรอบนะสรุปอีกรอบครับผมเผื่อถ้าเกิดท่านไหนที่ประมาณว่าตาแมวพูดจากงงๆนะครับเอาง่ายๆเลยครับผมนะการดองได้ไหมดองได้แต่ควรจะต้องมี limit ของตัวเองด้วยนะครับนะว่าเอ้ยเราจะดองเนี่ยเราดองเพื่อเอาอะไรและ สะสมเนี่ยเพื่อต้องการจะเปิดกาชาตู้ไหนและต้องการปลดอาวุธอะไรนะครับนะประมาณว่าพี่ครับผมตอนนี้ผมอยากได้อาวุธดีๆที่มันดีกว่านี้รอดาบคู่รอดาบคู่ดาบคู่ก็ต้องมีการใช้หินดำนะครับผมคริสตัลดำก็มีการดองตรงส่วนนี้ไปแต่ถ้าเกิดเปิดกาชาก็เปิดพวกไอ้นี้ไปก่อนก็ได้นะครับผมนะเปิดพวกลูกแก้วนะครับผมลูกแก้วทองพวกนี้เปิดไปก่อนก็ได้ส่วนพวกหินดำนี่ก็เก็บไว้นะครับผมนะไว้รอตัวพวกตู้ limited นะแล้วจากนั้นก็ค่อยมาเปิดตรงส่วนนั้นโอเคก็ไม่มีปัญหานะเพื่อจะได้เปิดพวกนี้เนี่ยเพื่อจะหวังในเรื่องของการปลดอาวุธ C ถึงระดับหนึ่ง นะแต่ถ้าเกิดเปิดมาแล้วเกลือนะครับผมนะก็แนะนำว่าหันไปใช้อาวุธ SR แบกปาร์ตี้ไปก่อนนะครับแค่นี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันละ โอเคครับผมก็มีเพียงเท่านี้ครับผมในส่วนของการตอบคำถามว่าควรดองหรือควรกดกาชาดีนะครับ สำหรับผมก็ เปิดกาชารัวๆเลยครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ของผมตู้ที่ผมต้องการตอนนี้ก็คือตู้ของเนเมซิสนะครับนะก็กำลังเปิดหาอยู่อีกนิดนึงครับผมจะได้การันตีแล้วนะ ก็พอได้การันตีมาปุ๊บก็ปลดอาวุธครับผมนะเนเมซิสเนี่ยอย่างน้อยต้อง C1 ครับผมถึงจะดีดังนั้นเนี่ยต่อให้ผมเปิดได้การันตีเนเมซิสขึ้นมาผมก็ต้องเปิดต่ออีกสักนิดนะครับผมเพื่อที่จะได้เอาแต้มนะครับตรงส่วนนี้ให้ครบ120นะครับผมเพื่อแลกเนเมซิสไปอีกอันหนึ่งนะ ก็อย่างน้อยปลด C1 ครับส่วนเมตริกนะครับผมนะเมตริกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาอย่างอื่นเอาตัวรอดแทนไปได้ โอเคนะครับก็มาสรุปเพียงเท่านี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ